มาแล้วครับ Isuzu Mu-x นะครับตัวนี้ 1.9 Luxury ครับไม่เคยเอาเข้ามานะครับแต่วันนี้เอาเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะด้านในเป็นเบาะหนังนะครับราคาป้ายแดง1.3 ล้านพี่นะครับแต่ผมขายแค่ 899 นะครับ 1.9 ตัว Luxury ครับปี 2021 เลขไมล์ 90,000 เท่านั้นนะครับเลขไมล์หลักหมื่นใครไวกว่าได้ก่อนสำหรับคันนี้นะครับราคาที่ผมตั้งคุ้มค่ากับตัวรถแน่นอนนะครับ 899,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 ตลอดอายุสัญญารวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้ลูกค้าเครดิตดีสามารถอัพยอดได้ด้วยนะครับดอกเบี้ยต่ำสุดผมมีให้แน่นอนนะครับนะ 2.49 นะครับใครอยากได้ก็สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ด้วยครับทั่วประเทศอยากได้คันนี้ติดต่อมาส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปต่อไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็มีในส่วนของ Isuzu Mu-x นะครับโอ้โหนะครับไม่เคยเอาเข้ามานะสำหรับตัว 1.9 ตัว Luxury นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะเป็นรถปี 2021 ครับราคาแค่ 899,000 นะครับคันนี้สวยสีขาวมุกนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ใครที่ตามหาตัว Luxury อยู่นะครับติดต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของ Ultimate นะครับนะที่เป็นตัวท็อปนะ แล้วก็ในส่วนของ Active ตัวเริ่มต้นตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรองนะครับที่เป็นตัว Luxury นะครับนะ Luxury นี้จะมีทั้งส่วนของเกียร์ออโต้และ manual นะครับขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของ Elegant แล้วก็เป็นในส่วนของตัวท็อปไปเลยคือ Ultimate นะครับแต่ตัวนี้บอกเลยว่าได้เบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะสำหรับคันนี้นะครับก็ถือว่าสวยนะ ตัวนี้3 จุด ขออภัยนะครับตัวนี้ 1.9 1.9 นะครับ ประหยัดแน่นอนพี่ประหยัดแน่นอนไฟด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ daytime แจ่มๆ LED แล้วเรียบร้อยในส่วนของตัว gap ระหว่างกันชนครับไม่มีอ้า นะครับคันนี้เดิมรอบคันกระจังด้านหน้าครับโครเมียมไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกนะครับกับป้ายทะเบียนสวยๆนะครับกชชิงนะครับ3696 นครนายกผมขออนุญาตรับสายลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้มีลูกค้าโทรเข้ามาเนาะตรงนี้ก็จะมาในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็น LED นะครับไฟเลี้ยวเป็น multi-reflector พร้อมกับตัวสภาพของไฟด้านหน้าครับรอยหินกระเด็นไม่มีนะครับกบกรอบนะครับ นี่ครับกันรอยนะด้านข้างกันแตกนะครับใส่มาให้แล้วเรียบร้อยปกติไม่มีครับตัวนี้เป็นตัวติดตั้งเพิ่มเติมมาและที่สำคัญในส่วนของซุ้มด้านล่างนะครับตรงล้อนะนี่ นะครับมีให้ทั้ง4ประตูเลยนะเป็นสีดำเป็นโนแบบนี้ นะครับล้อแม็กปัดเงา two-tone Isuzu นะครับของแท้นะพี่ขอบ 18ขออภัยนะครับขอบ 20 มาพร้อมกับยางนะครับนะ265/50 R20 ครับเบอร์เริ่มเลยพี่นะครับและที่สำคัญด้านหน้ามาพร้อมกับตัวดิสแล้วเรียบร้อยนะครับด้านหลังก็ดิสเหมือนกันโอ้โหนะความปลอดภัย ABS จัดเต็มครับบันไดอยู่ในสภาพดีกาบมีให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญด้านบนครับ นี่กันศาสตร์ครบจบ กระจกมองข้างสวยๆแบบนี้นะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเค นะครับผมขอย้ำด้วยอีกทีนะนี่คือ Isuzu Mu-X นะครับ 1.9 Luxury ครับ โอ้โหนะไม่เคยเอาเข้ามานะวันนี้เอาเข้ามาครับถามว่าแตกต่างจากตัว Active ยังไงนะครับแตกต่างเยอะเลย นะครับตัว Active ด้านในเบาะจะเป็นเบาะในส่วนของเบาะผ้านะครับแต่ตัวนี้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับราคาห่างกันแค่ 30,000 40,000 นะราคามือสองนะแล้วก็ราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านครับราคาหายไป 400,000 พี่ คุ้มค่าแน่นอนนะครับป้ายทะเบียนสวยกล้องถอยชัดๆด้านล่างสภาพนะพี่ผมให้ดูก่อน นี่ครับโครงสร้างตัวเพลาครับอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยล้ออะไหล่ครบจบ อันนี้คือรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างผมล้างนี่ป้ายแดงอายแน่นอน นะครับสภาพของโคมไฟก็ถือว่าสวยและที่สำคัญครับสันเหลี่ยมด้านข้างสวยทั้งสองฝั่ง นะครับนี่ครับ สันเหลี่ยมนะครับบันไดนะแจ่มๆแบบนี้ นะครับเครื่อง 1.9 ประหยัดอยู่แล้วและด้านในครับพี่ให้ดูก่อนเบาะสีน้ำตาลเบาะหนังแล้วเรียบร้อย แถวที่3ครับนะสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลย นะเดี๋ยวผมพา ดูในส่วนของตรงนี้ก่อน นะครับ นี่ครับ ก็ด้านหลังนะครับนะจะไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับนะแต่สามารถ option พวกนี้สามารถเพิ่มเติมได้ที่ประดับยนต์นะครับเพิ่มอยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับนะได้ในส่วนของประตูที่เป็นโช้คไฟฟ้านะครับแต่ตัวนี้เป็นในส่วนของที่เปิด manual ตัวซีลโช้คอยู่ในสภาพดีหัวน็อตนี่คมกริบ นี่ครับหัวน็อตนี่คมกริบ นะครับเดิมรอบคันพรมติดตั้งให้เรียบร้อยผมไม่ถอดออกนะครับรถมายังไงผมขายไปอย่างนั้นเรื่องคุณภาพนะครับ เรื่องประสบการณ์ไว้ใจผมได้ครับบริการเต็มที่เต็มร้อยแน่นอนนะครับใครอยู่แถวนี้ครับมีนบุรีสามารถ walk in เข้ามาได้ นะครับเพชรยนต์สำนักงานใหญ่คุณภาพรถนะครับคัดเกรดไว้ใจเต็นท์ผมได้แน่นอนนะครับแล้วก็การตรวจรถครับนะ274 รายการนะครับผมมีใบ cer ให้นะครับว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาถ้าพบนะครับผมรับซื้อคืน 100% ไม่ต้องห่วงเรื่อง warranty ผมมีให้แน่นอน นะครับ คันนี้คัดเกรดครับคุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับ 899,000 นะครับโอ้โหจุดชาร์จ USB มีมาให้ครับด้านบนแอร์นะครับ3แถว เอาแบบให้หนาวไปเลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะ พรมนะครับสีส้มแดชบอร์ดประตูสวยๆ soft touch ตรงนี้ครับหุ้มหนังแล้วเรียบร้อยนะครับสันเหลี่ยมด้านข้างก็ถือว่าโอเค นะครับไม่โอ้โหผมใครพลาดคันนี้นะ ผมบอกเลยว่าพลาดยาวเลยนะไม่เคยเอาเข้ามานะครับวันนี้เอาเข้ามาแล้วเพราะว่าราคาดีมาก นะครับราคาเท่ากับที่ผมเอาตัว Active มาเลยนะ คันนี้เลขไมล์น้อยเลขไมล์90,000นะเลขไมล์90,000พวงมาลัย multifunction มีในส่วนของ Cruise Control นะครับระบบ ล็อกความเร็วลงที่ลาดชันนะครับหัวเกียร์ mu-x สีสวยแบบนี้ครับหน้าจอขนาด7นิ้วแดชบอร์ดด้านบนนะครับตรงนี้บอกเลยว่าหุ้มหนังนะครับทั้งใบ สวยมากพี่ นะครับนี่นะแจ่มๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นด้านในกันนะครับแต่ก่อนจะเข้าด้านในนะครับผมให้ดูในส่วนของแดชบอร์ดประตูฝั่งคนขับก่อนนะครับลูกเล่นของเขานะครับระบบ control อะไรต่างๆจะอยู่ตรงนี้นะครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยในส่วนของ central lock ครบจบกระจกหน้าต่างไฟฟ้า4ประตูออโต้ฝั่งคนขับ นะครับมาพร้อมกับฟิล์ม Hi-Kool นะครับขนาดประมาณ 40 ปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่บางเกินไปไม่มืดเกินไปครับขับตอนกลางคืนปลอดภัย นะครับอย่าพามาดูด้านในนะครับมา กุญแจได้2ดอกนะครับเป็นแบบเสียบไข นะครับกุญแจได้2ดอกเป็นแบบเสียบไขแบบนี้เลย นะครับ ขออนุญาตฟังเสียงเครื่องดิ โหเสียงเครื่องครับพี่ นิ่งมากเงียบมาก นะครับนี่เลขไมล์ 98,919 กิโลเมตรครับ หน้าจอขนาด 7 นิ้ว นะครับนะทำอะไรได้มากเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ มา ตึงตึงตึงเชื่อมต่อบลูทูธได้แน่นอนนะ สำหรับคันนี้เปิดปิดหน้าจอนะปิดเสียงได้กดจากตรงนี้ได้เลย นะครับขออนุญาต เพลงนะเป็นในหมวดเพลงนี่ FM AM นะเลือกได้นะครับกดได้เลยเป็นทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยโอ้โหนะแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ auto run มีให้ นะครับกันล้อฟรีมีให้นะครับหมวดลงที่ลาดชันมีให้เบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพี่สภาพหลังคาด้านบน ผมโอ้โหโคตรสว่าง สว่างกว่า Fortuner อีกนะ <laughs> นี่ครับที่ใส่ของที่วางแก้ว นะครับสีรถโกโอ้โห นะดีกว่า Ultim ดีกว่า Active เยอะนะครับดีกว่า Active เยอะนะครับปรับลำแสงด้านหน้าแบบ manual นะครับมีมาให้ นะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคันนี้นะครับใครได้ไป คุ้มค่าแน่นอน นะคุ้มค่าแน่นอน นะครับขอย้ำราคาอีกทีนะครับ 899,000 ครับราคานี้นะครับผมว่าคุ้มค่าแน่นอนเลขไมล์ 90,000 กับปีรถนะครับรถสภาพเดิมสีเดิมรอบคันครับ นี่นะผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 ครับรวมทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะเอาในส่วนของค่าประกันค่าดำเนินการครับไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะเอาไปรวมในยอดจัดได้เครดิตดีอัพยอดได้ด้วยนะครับนะฟรีดาวมาหาผมครับและลูกค้านะครับที่ทำอาชีพนะครับ2อาชีพรับรถภายในวันได้ครับข้าราชการพนักงานบริษัทครับทำงานเกินปีเครดิตเกินปีครับส่งดีส่งตรงนะครับ ถือเอกสารถือบัตรประชาชนมาหาผมครับ รับรถภายใน 2 ชั่วโมง ผลอนุมัติผ่านแล้วรับได้เลยนะครับ แต่เร็วสุดที่เคยทำมา 15 นาทีนะ15 นาทีนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขออนุญาต stop แป๊บหนึ่ง ครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับนี่ก็เป็นเครื่องยนต์ DDI นะครับ 1.9 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะประหยัดอยู่แล้ว 150 แรงม้านะครับลื่นปื๊ดป๊าดแน่นอน อัตราการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงครับดีเซลประหยัดอยู่แล้วนะครับ 20 กิโลต่อลิตรนะครับถ้าเทียบกับแรงม้าของ Fortuner นะครับแรงม้าเท่ากัน นะครับแต่ด้วยเครื่อง 1.9 นะถามว่ามันอืดไหมนะผมเคยขับ D-Max มาก่อน นะครับไม่ได้อืดนะครับไม่ได้อืดนะแรงม้าเขาเท่ากับตัว 2.4 Revo เลย นะครับแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับไม่จำเป็นต้องรอ 2 ปีนะแล้วก็ค่า CCA ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันแยกโซล่ามีให้ นะครับระบบปรับไฟฟ้ามีให้เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญนะครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มี นี่คือรถเกรด A ครับหัวน็อตนี่คมกริบ ไม่จำเป็นต้องไปดูรถตัวจริงแล้วครับดูผ่านกล้องผมเนี้ยจองกันเข้ามาได้นะครับจองล็อกรถกันมาก่อนเรื่องเงินจองนะครับคืนให้ทุกกรณีครับ ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ไม่มีหัก3ไม่มีหัก7ครับคืนให้เต็มจำนวนอยู่แล้ว นะครับนี่คานด้านหน้าครับร่องการใช้งานเห็นได้ชัดมีให้ ตรงนี้ห้ามใหม่มาใหม่มาแสดงว่ามีการถอดไปทำสีแน่นอนเดี๋ยวพี่ดูก่อนนี่ครับ ร่องการใช้งาน นี่ครับมันมาแบบนี้เลยนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับกองอากาศเบิ่มเริ่มเลยนะครับ นี่ชุด common rail นะครับจะเป็นเทอร์โบลูกเล็กๆอยู่เนี่ยนะครับสมัยก่อนเขาเรียก common rail ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมีเทอร์โบลูกเล็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับอัตราการเร่งพี่ไม่ต้องพี่เหยียบปุ๊บพุ่งแน่นอน นะครับ nameplate ครบ นะครับ nameplate ครบ ผมมีสถาบันการเงินมากกว่า10สถาบันครับธนาคารหลัก5 leasing อีก5ลูกค้าเป็นหลักไม่ได้ผมพาไปลอง นะครับลองติดต่อหาผมได้นะครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะครับ ID Line อยู่ด้านล่างแล้วนะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับ ผมขอย้ำสเปคอีกนิดนึงนะครับนี่คือ Isuzu Mu-x ครับ 1.9 Luxury โอ้โหนะปี 2021 นะครับ เกียร์ออโต้โอ้โหนะราคาอยู่ที่ 899,000 ครับเลขไมล์ 90,000 เท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน 16,000 อยากได้แค่ติดต่อมานะครับสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ